สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Ready Investor One เริ่มต้นใหม่ด้วยกันนักลงทุน วันนี้ผมเบส กิติศักดิ์คงคาลงทุนศาสตร์ครับ
ปั้นเงินครับ สวัสดีครับทุกคน
ปั้นเงินนะครับก็เป็น co-host ของพอดแคสต์นะครับช่วงด่าปั้นยังไงให้สนุกนะครับหลายคนเธอเป็นช่วงที่มีคนอ่ะแบบขอให้กลับมาจัดที่สุด
อืม ไม่ใช่
เพราะว่าเขารู้สึกว่าเออการแบบการเห็นคนโดนด่ามันเป็นเรื่องสนุกดี
เออ โอเค ก็คือเรื่องนี้จะเป็นรายการที่ด่าผมไปยาวๆอ่า
ครับอันนี้เป็น ด่าปั้นทะลุโลกก็คือสามสิบเทปหลังจากวันนี้ต้นไปก็คือเราจะมาด่าปั้นแบบมาราธอนนะครับ
ไม่ใช่
นะ
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของการฝึกฝน การพร้อมความเตรียมความพร้อมที่จะเป็นนักลงทุนในระยะยาว
เพราะว่าเราต้องเล่าอย่างนี้นะว่าจริงๆอ่ะเมื่อประมาณหลายปีที่ผ่านมาเราเคยมีโปรแกรมเอ่อหกสิบวันเปลี่ยนชีวิตนะก็คือเริ่มต้นลงทุนภายในหกสิบวันคราวนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราใช้เป็นคล้ายๆความรู้จากหลายๆแหล่ง
อืม ครับ อืม อืมอืม อืม
หลายๆอาจารย์ที่เขาสอนฟรีผมก็มาเรียบเรียงเป็นหลักสูตรให้ก
อ่า เออ็
เกิดปัญหาขึ้นมาว่าหลายอาจารย์บางคนเขาก็ เลิก
เลิกสอนแล้ว
เขาก็ปิดช่อง YouTube ไปหรือว่าคลิปบางคลิปก็หายไปก็ทำให้การเรียนมันสะดุดก็เอ๊ะเราก็อยากเอาโครงการนี้กลับมาว่าทำยังไงให้มีพื้นที่ในการเรียนรู้ไปด้วยกันเนอะ
อ่า อ่า อืมอืม ครับ
ก็เลยคิดว่าอ้าวงั้นก็ถ้าคนอื่นเขาไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะเลิกทำเมื่อไหร่แล้วก็งั้นเราก็จัดเองเลยนะครับก็เลยเป็นเริ่มต้นของ
อ่า
Ready Player One นะครับก็จะเป็นรายการสามสิบวันเต็มนะครับที่เราจะเริ่มต้นเรียนรู้ไปด้วยกันทั้งหมดสามสิบวันโดยผมก็ชวนปั้นเข้ามานะครับเพราะว่าปั้นเนี่ยเป็นคนฉลาดนะครับก็ให้มาพูดส่วนผมก็จะมานั่งด่า
อืม ครับ ไม่หรอก พี่พี่แค่อยากจะมาด่าผมพี่ก็เลยชวนผมมาแค่นั้นแหละ
เออ นะ นะงั้นปั้นลองเล่าภาพรวมหน่อยว่าจาก
อ่า
เริ่มต้นจนถึงสุดท้ายเนี่ยเราเห็นภาพอะไรในในโครงการ Ready Player One ของเราบ้าง
ก็ถ้าสมมุติว่าเท่าที่ลองดูเนื้อหา รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคนที่เพิ่งเคยเข้ามารู้จักกับช่องลงทุนศาสตร์ หรือว่าอ่าไม่เคยมีความเข้าใจหรือว่าไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนมาเลยเนี่ย อันดับแรกเราจะปูให้ก่อนเลยว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงต้องลงทุน แล้วก็ปูไปเรื่อยๆว่าเอ้ยสินทรัพย์มีอะไรที่น่าลงทุนบ้าง แล้วมีอะไรที่เป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องการลงทุน แล้วก่อนนะก่อนที่เราจะขยับไปอ่ะเราจะขยับไปที่เรื่องของหุ้นโดยเฉพาะแล้วก็เป็นหลักการของการลงทุนแบบเน้นคุณค่าเลย
อืม ก็สรุปง่ายๆว่าสามสิบวันเนี่ย
อืม อืม
เราจะพูดถึงหุ้น
ครับ
สามสิบวัน
อืม
วันละหนึ่งเรื่องไปเรื่อยๆนะครับก็คือเรียนไปด้วยกันสามสิบวันนะครับก็อาจจะเรียนแบบสดเลยก็ได้สดหมายถึงว่าเรียนพร้อมกับที่เราลงก็ได้ก็คือตลอดเดือนมกราคม
ใช่ อ่า
สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
อัปทูเดตไป ตลอดทุกวันทุกวันทุกวัน
up to date ไปเลยก็ได้หรือว่าเออถ้าไม่สะดวกก็มาเรียนย้อนหลังก็ได้หรือว่าคุณอาจจะเรียนมีกลับมาเรียนซ้ำก็ได้ถ้าเรื่องนู้นเรื่องนี้ยังติดยังขัดข้องอะไรเนอะ
อืม อ่า
ซึ่งเราก็จะพูดถึงเรื่องหุ้นเป็นหลักแล้วก็อาจจะเน้นไปที่การลงทุนแบบปัจจัยพื้นฐานเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราเราสะดวกที่สุดแล้วก็เชี่ยวชาญที่สุดแต่ก่อนจะเข้าเรื่องหุ้นงั้นมาถามเรื่องการลงทุนก่อนเนอะ
อ่าใช่ อ่าถนัด อืม อืม
อ่ะอย่างนี้ครับก็ต้องเล่าว่าลงทุนเนี่ยมีทั้งลงทุนแบบทางตรง
อืม
แล้วก็ลงทุนแบบทางอ้อม
ใช่
ลงทุนแบบทางตรงก็คือนำสินทรัพย์นำทุนของเราเนี่ยไปลงทุนใน กิจการนะครับส่วนใหญ่ก็คือการลงทุนในกิจการนี่แหละไปทำธุรกิจนะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมาในรูปแบบของผลกำไรนะครับแต่รูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่อาจจะต้องใช้
อ่า แรงกายแรงใจ
แรงกายแรงใจใช้เวลาเนอะแต่สำหรับบางคนน่ะที่อาจจะมีงานประจำอยู่แล้วหรือไม่ได้เป็นคนที่เหมาะกับการทำธุรกิจด้วยตัวเอง
เออ ใช่ อืมอืมอืม อ่าไม่ได้สามารถจะเอาตัวเองไป take time กับการทำธุรกิจการลงลึกไปในการทำธุรกิจอย่างนี้ได้
ก็ การลงทุนทางอ้อม
อืม
ก็เป็นอีกช้อยหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าในวิธีการหาเงินทุกๆแบบเนาะ
ครับ
การลงทุนทางอ้อมเนี่ยวิธีน่าสนใจเพราะว่ามันสามารถ add on ไปในใครก็ได้พูดง่ายๆเนอะถ้ามีความรู้ด้านการลงทุนที่เพียงพอนะครับดังนั้นการลงทุนแบบทางอ้อมก็คือการไปซื้อสินทรัพย์
อืมอืมอืม อ่า
อ่าซื้อสินทรัพย์ใดๆเช่นหุ้น
ครับ
พันธบัตรอะไรก็ได้นะครับอนุพันธ์นะครับแล้วก็สร้างผลตอบแทนจาก
อืม
สินทรัพย์นั้นๆไม่ว่าจะเป็นทางอาจจะเป็น
อืม
capital gain ก็ได้ส่วนต่างราคานะครับหรือจะเป็นกระแสเงินสดที่ได้เงินปันผลอะไรก็ว่าไปนะครับ
คือเหมือนกับว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องการลงทุนทางตรงอ่ะมันอาจจะมีการเอาเงินของเราไปลงทุนแต่ในขณะเดียวกันเราก็มี activity ที่เราจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเราเราไม่ได้ปล่อยให้มันทำงานเพียงอย่างเดียวแต่เราต้องช่วยมันทำงานด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยการลงทุนทางอ้อมอ่ะมันเหมือนกับว่าเราเข้าไป ลงทุนอย่างเดียวแล้วทีเนี้ยเราอาจจะมอนิเตอร์ห่างๆได้แล้วที่เหลือคือปล่อยให้มัน run ทำงานไปปล่อยให้พวกกองทุนรวมสินทรัพย์การเงินหุ้นตราสารหนี้อะไรพวกนี้ทำงานไปทำงานไปแล้วก็รอดูมันเติบโตขึ้นมาอย่างนี้
แล้วอย่างปั้นเองอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมถึงลงทุนลงทุนมันสำคัญกับชีวิตยังไงบ้าง
ลงทุนสำหรับผมอ่ะผมรู้สึกว่ามันคือตัวช่วยตัวช่วยให้เราขยับถึงเป้าหมายต่างๆในชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าลองคิดดูแล้วอ่ะถ้าสมมุติว่าผมไม่ลงทุนแล้วฝากเงินออมทรัพย์จริงๆฝากเงินก็ถือว่าเป็นการลงทุนนะแต่แค่ได้ผลตอบแทนที่ต่ำแล้วมันก็ความเสี่ยงต่ำด้วยนะครับการฝากเงินอย่างเดียวอะถ้าสมมุติว่าผมมีเป้าหมายอยากจะเก็บเงินเพื่อการเกษียณอะสมมุติว่าวางแผนไว้ว่าสามสิบล้านบาทตอนอายุ
อืม อืม
ห้าสิบหกสิบ อยากมีอิสรภาพทางการเงินเร็วขึ้นอย่างเงี้ยฮะมันก็อาจจะกลายเป็นว่ามันต้องใช้พลังเยอะเวลาเยอะ ก็เราไม่รู้เลยว่าแบบเอ้ยเราจะไปหาเงินก้อนนี้มาจากไหนแต่ว่าเรื่องการลงทุนอ่ะมันเหมือนเป็นตัวช่วยที่ทำให้อัตราผลตอบแทนเหมือนมันเหมือนมันมีเราทำงานด้วยใช่ไหมคนหนึ่งทำงานในขณะเดียวกันเงินก็ทำงานให้เราไปด้วยอย่างเงี้ยเออ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมแล้วมันผมว่ามองว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะก็คือว่า
อืม
ช่วงที่เราเริ่มต้น ใช้ชีวิตการทำงานเนอะในวันที่เรายังเด็กเรายังสดชื่นแข็งแรงเนี่ย
ฮะ อืม เออเออ
เรามักจะมีแรงในการทำงานเยอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันก็คือ active income ประเภทหนึ่งเนอะเราสามารถทำงานเยอะ
อืม
โอ ที รับงานพิเศษนู่นนี่นั่นเราสามารถเร่งผลตอบแทนสูงๆได้นะครับ
ใช่
ในขณะที่ในขณะเดียวกัน
อืม
ในระยะเริ่มต้นลงทุนเนี่ยเราเป็น passive income เนอะ
ใช่
เราจะสังเกตว่าเวลาพอร์ตเราเล็กเนี่ยผลตอบแทนจะไม่เยอะหรอกเพราะว่าจริงๆเวลาเราพูดผลตอบแทนเนี่ยเราพูดเป็นเปอร์เซ็นต์เนอะ
อืม อืม
เราอาจจะได้ปีละเก่งๆในปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณบอกว่าคุณมีเงินเริ่มต้นลงทุนแสนหนึ่ง
อ่า อ่า
ปีหนึ่งคุณก็ได้แค่หมื่นเดียว
หมื่นเดียว
ใช่ไหมครับแต่ในระยะเวลาที่คุณใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับช่วงกลางๆของชีวิตเนี่ยคุณจะหาเงินได้เยอะเพราะว่าคุณจะขึ้นตำแหน่งสูงแล้ว
อืม อ่า
ในขณะเดียวกันพอร์ตคุณก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นคุณจะเริ่มมีเงินมาเติมพอร์ตใหญ่ขึ้น
ใช่ อืม
จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ Active กับ Passive อาจจะวิ่งไล่กันคู่มานะครับ
อ่าเริ่มมาแล้ว
จนถึงช่วงสุดท้ายของการทำงานหรือว่าหลังช่วงหลังหลังช่วงชีวิตทำงานไปเช่นช่วงใกล้เกษียณนะครับหรือหลังเกษียณเนี่ยคุณแทบจะไม่มี power ในการหาเงินแล้วหรือว่าสังเกตคือถึงคุณจะมีแรงมีตำแหน่งสูงๆแต่คุณก็ไม่อยากทำเท่าเดิมแล้วอ่ะคุณอยากมีชีวิตสบายพักผ่อนเนอะคุณไม่มีแรงในการเหน็ดเหนื่อยเท่าเดิมแล้ว
อืม อืมอืม เนี่ย
แต่สิ่งที่มาชดเชยคือพอร์ตเนอะเพราะว่าเวลาพอร์ตคุณใหญ่ขึ้นนะคุณคิดว่าวันหนึ่งคุณไปถึงสิบล้านแล้วอะ
อืม ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณก็คือปีละหนึ่งล้านเนอะมันก็สามารถนำมาชดเชยยิ่งในวันที่คุณเกษียณคุณไม่มีเงินอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่มีเงินมาจาก active income แล้วเนี่ยเงินตรงนี้จะเป็นเงินสำคัญแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่คุณสะสมความรู้มาเนี่ยในวันที่พอร์ตมันใหญ่มากความรู้คุณก็จะมีความสามารถในการบริหารพอร์ตได้อย่างพอดิบพอดีเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยค่อนข้างจะแนะนำว่าเอ้ยเริ่มต้นลงทุนให้เร็วเถอะนะครับหลายคนก็จะเคยได้ยินว่าเฮ้ยปัจจัยการลงทุนเนี่ยนะถ้าเราไปพูดถึงหลักการเชิง
อืม ใช่ อืม
finance นะครับมันก็จะมีเรื่องการ time value of money เนาะ
อ่าใช่
มันก็จะมีว่าเอ้ยเงินลงทุนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับอะไรบ้างขึ้นอยู่กับเงินลงทุนเริ่มต้นอ่ามีอะไรอีก
อ่าเริ่มต้น เงินออมที่เติมระหว่างทางเข้ามาอย่างเงี้ยครับผม
เงินออม เงินเติมระหว่างทาง
อ่าอัตราผลตอบแทน
ตามผลตอบแทน
นะครับแล้วก็อ่าระยะเวลาที่เราเริ่มต้นลงทุน
อ่า
อ่า
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันเป็นแปรผันตรงเนอะจะมีอย่างเดียวที่เป็นยกกำลังหรือว่าให้ผลอย่างมากก็คือเวลานะครับดังนั้นเนี่ย
ใช่ อืม เวลา
มันนอกจากว่ามันจะให้ผลตอบแทนเยอะในเชิงของการทวีคูณแล้วเนี่ย
อืม
มันยังสำคัญว่าคุณควรจะเริ่มลงทุนตั้งแต่วันที่พอร์ตคุณยังไม่ใหญ่อะ
อ่า
คุณมีเงินไม่เยอะเวลาคุณผิดพลาดคุณเสียหายเนี่ยมันเสียไม่เยอะแต่วัน
เสียก็มาเติมได้นะมันยังมีความสามารถที่เราสามารถเอ้ยไปหาเงินจากส่วนอื่นกลับมาเติมพอร์ตได้
เออ แต่ลองคิดสภาพผมเคยเจอเคสว่ามาปรึกษาผมว่าเฮ้ยอายุห้าสิบเก้าแล้ว
อืมอืม อ่า
ปีเดียวจะต้องเกษียณแล้วตอนนี้มีเงินอยู่สามล้านทำยังไงดีลงทุนอะไรดีถึงจะเกษียณได้ผมบอกโอ้โห
เหลืออีกปีเดียว
คือสามล้านอ่ะมันก็ไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะสำหรับการเกษียณข้อแรกนะแต่ไม่ได้เป็นตัวเลขที่แย่มากแต่สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือว่ามันไม่มีความรู้เลยอ่ะแล้วคุณจะมาบริหารเงินที่เป็นเงินเก็บทั้งชีวิตด้วยความเสี่ยงว่าคุณเสียมันไปไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหแล้วหวังผลตอบแทนในระดับที่จะต้องอยู่ได้กินได้ก็เป็นอะไรที่เหนื่อยมากดังนั้นเนี่ยเคสนั้นก็ไม่ได้ผิดอย่างน้อยก็ยังคิดจะลงทุนเนอะสำหรับผมก็ยังก็ก็ยังรู้สึกว่าเออก็ยังอยากให้เขาไปต่อแต่ในเคสที่ผมเชื่อว่าหลายคนฟังเทปนี้อยู่นะครับส่วนใหญ่คนที่ติดตามลงทุนศาสตร์ก็จะเป็น
อ่า อืมอืม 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 อืม ฮะ ใช่ อืมอืมอืม อืม
first jobber
อืม
นักศึกษาเนอะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมี คนอายุเยอะเท่าไหร่นะครับก็แนะนำว่าเออเริ่มตั้งแต่วันนี้เนี่ยมันยังไม่ผลิดอกออกผลแต่วันนี้เนี่ยแต่ในปลายทางเนี่ยนะครับมันก็จะผมเชื่อว่ามันจะงอกงาม
ครับ อืม
มากๆนะครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเทปเริ่มต้นนะครับเราก็จะเริ่มต้นของเราเราจะเริ่มต้นกันในวันปีใหม่นะครับดังนั้นก็หวังว่าเออหลายคนอ่ะพอเข้าช่วงปีใหม่แล้วผมว่ามันเป็นมีเมจิกบางอย่างเนอะ
ครับผม ใช่ อืม อ่าเออเออใช่ใช่
ที่แบบทำให้คนเราอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับดังนั้นเนี่ยใครมี New Year Resolution ด้านการเงินการลงทุนนะครับ
อืม
ผมก็คิดว่ารายการผมเนี่ยแหละน่าจะช่วยตอบโจทย์ New Year Resolution ของคุณเนอะบางคนแบบอ่านหนังสือเองก็ไม่มีแรงใจไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะให้เวลากับกับรายการ
อืม
Ready Investor One เนี่ยวันละสิบนาทีสิบห้านาทีเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วระหว่างวันถ้าคุณสนใจอะไรเพิ่มนะครับก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้
ใช่จริงๆจะพูดอีกอย่างหนึ่งด้วยครับว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นปีใหม่เนี่ยแล้วเรามองหา New Year Resolution แล้วเป็นเรื่องการเงินแล้วพอมาสนใจดูคลิปนี้เนี่ยเฮ้ยมันอาจจะตอบโจทย์คุณในลักษณะว่าเอ้ยเราอยากจะเพิ่มผลตอบแทนให้กับพอร์ตการลงทุนของเราเหมือนกันแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องการลงทุนน่ะผมอยากจะเสริมอีกนิดนึง
ครับ
นะครับอยากจะบอกว่าจริงๆเรื่องการลงทุนน่ะมันมีสองด้านนะครับด้านแรกเนี่ยคือเรื่องผลตอบแทนที่เราพูดกันมาแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าระยะเวลาผ่านไปนานๆแล้วมันมีเวลามากพอให้เงินของเราเนี่ยทำงานด้วยอัตราผลตอบแทนที่สูงยิ่งสูงอ่ะยิ่งดีเงินผลตอบแทนมันจะช่วยให้เงินลงทุนของเราอ่ะเติบโตอย่างรวดเร็วแต่ในขณะเดียวกันนะครับผลตอบแทนอ่ะมันเป็นแค่ด้านหนึ่งของการลงทุนอีกด้านหนึ่งของการลงทุนมันคือเรื่องของความเสี่ยงนะครับมันไม่ใช่ว่าการลงทุนเนี่ยจะมีแต่ด้านดีเนาะความเสี่ยงเนี่ยก็อาจจะเป็นความเสี่ยงที่ทำให้เงินลงทุนของคุณหายไปก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณ take risk เกินตัวถ้าเกิดว่าคุณโลภเกินความรู้เออโลภเกินความรู้ที่มีตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเรายังพื้นฐานไม่แข็งเรายังไม่ได้มีความรู้เรื่องการลงทุนมากครับพยายามศึกษาเรื่องนี้ไปก่อนแล้วก็ค่อยๆ
อืม
step ไปทีละก้าวทีละก้าวแล้วค่อยๆ take risk ตามความรู้ที่เรามีอย่าโลภเกินความรู้อย่าแบบเฮ้ยไปถึงปุ๊บอ่ะปีใหม่มาลงทุนศาสตร์บอกให้ลงทุน เอาเงินไปลงเลยหุ้นแล้วก็ไปลงหุ้นตัวเล็กๆหุ้นหุ้นแบบหุ้นต่ำบาทหุ้นอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบทวีคูณเร็วๆอันนั้นก็กลายเป็นว่าเราก็อาจจะ take risk เยอะเกินไปเนาะ
นี่ยังดีว่าลงทุนในหุ้นนะบางคนแบบใน
เออ
Facebook นะ
เออ
ลงทุน หนึ่งพัน บาทได้ผลตอบแทนวันละสามร้อยเก้าสิบเคยเห็นป่ะนะครับก็
<laughs> เออ ใช่ใช่ใช่
อ่ะสุดท้ายก่อนจะเริ่มต้นกันนะครับสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมหน่อย
อืม ก็สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนอย่างที่บอกเนาะ ปีใหม่เราอยากจะหาอะไรดีๆให้กับชีวิตของเราอยากจะหา New Year Resolution แล้วก็ทุกๆคนอาจจะมีเรื่องด้านการเงินเนี่ยแหละด้านการเงินการลงทุนปีนี้อยากจะทำพอร์ตให้เติบโตอยากจะมีเงินเก็บมากขึ้นอยากจะปลดหนี้อะไรต่างๆนะครับก็จริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการที่เรามองหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองในขณะเดียวกันเราก็พยายามลองนึกถึงอีกมุมหนึ่งด้วยว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะถึงรักษาเงินให้มันอยู่กับเราให้ได้นานที่สุดอาจจะมองมุมนี้ไปก่อนก็ได้แล้วพอหลังจากที่เรามีความสามารถในการรักษาเงินแล้วก็ให้ไปต่อยอดอีกทีก็ได้ครับ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนเชื่อว่า คืนสิ้นปีวันปีใหม่เป็นช่วงเวลาที่มีเวทมนต์วิเศษที่ทำให้เราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะ
อืม ครับผม
ซึ่งมันก็เวทมนต์อ่ะมันก็ไม่ได้มีจริงหรอกแต่มันก็เป็นจิตวิทยาของเราจริงๆว่าเฮ้ยทุกคนสังเกตว่ายิมตอนปีใหม่จะแน่นมากเพราะคนออกมาลดความอ้วนกันนะครับฉะนั้นก็เชื่อว่าใช้เวทมนต์
อืม เออ <laughs> อืม
ห่วงเวลานี้ให้ดีที่สุดนะครับเราก็ทำรายการนี้ขึ้นมาเพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้เวลาที่แสนวิเศษของปีใหม่นี้ไปด้วยกันแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับอาจจะต้องมองภาพผมว่าสิ่งที่ผมชอบสุดเวลาเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยเราจะนึกภาพตัวเองเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมแล้วเราจะ
ครับผม อืม ครับ ใช่ อืมอืม
ยิ่งเราเห็นภาพมันชัดเท่าไหร่เราก็จะอยากวิ่งไปให้เร็วขึ้นเท่านั้นนะครับ
ครับ
ดังนั้นก็เชิญชวนทุกคนนะครับว่าอยู่กับพวกเราไปทั้งหมด สามสิบวันเต็มกับรายการ
สามสิบวัน
Ready Investor One
สามสิบวันเองเนาะ
สามสิบ วันเอง
ใช่เพราะว่าสามสิบวันเนี้ยคุณตั้งใจปุ๊บหลังจากเนี้ยถ้าคุณต่อยอดมันคือโบนัสแต่ว่าถ้าทำได้ภายในสามสิบวันเนี่ยเรียนจบปุ๊บผมว่ามันจะมีเมจิกบางอย่างต่อยอดขึ้นไปได้อีก
ทั้งหมดฟรีนะครับไม่ได้คิดเงินแล้วก็ไม่ได้ขายคอร์สเพิ่มนะครับก็ใครมาฟังแล้วกังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวต่อไปเราจะแบบเทปที่ยี่สิบเอ็ดจะเก็บเงินหรือเปล่า
ครับผม ฮะ
<laughs> ไม่มีเก็บเงินนะครับก็อยากให้ทุกคนได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปด้วยกันนะครับแล้วก็ใครชอบใคร
ครับผม ครับ อืม
รู้สึกว่าเอ้ยมันดีจังมันเปลี่ยนชีวิตอยากตอบแทนพวกเรานะครับก็แค่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันแชร์กันดูเยอะๆแนะนำกันแค่นี้ก็เป็นความสุขของเรามากๆแล้วนะครับเราก็
ครับ คอมเมนต์นะเออ ครับผม
ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าการที่จะอยากให้ทุกคนได้เป็นนักลงทุนที่ร่ำรวยมีความมั่งคั่งไปด้วยกันสำหรับวันนี้รายการ
อืม
Ready Investor One ก็ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วมาเจอกันในเทปที่หนึ่งนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย